The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย ช้าง SB Design Square กลับเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของรอบ Battle ใน The Voice คู่ต่อไปที่จะขึ้น Battle กัน เป็นลูกทีมสองคนสุดท้ายของโค้ชสิงโต ซึ่งก็คือ คุณโฟมกับคุณแอด
ก็รู้สึกเลยว่าพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่พลังเหลือล้นมากเลยฮะถ้าเป็นมวยเนี่ยพี่เขาต้องเป็นรุ่นเฮฟวีเวทแน่ๆครับเอาล้มยากมาก lightweight อย่างผมสู้ไม่ได้แน่นอน
On my hotel door, I don't even know.
รู้สึกว่าน้องเขาพลิ้วมากเลย ไม่รู้เราจะสู้ได้ไหมครับ ก็เลยแบบ ก็รอฟังดูฮะเสียงจริง ๆ ว่ายังไงฮะ
ให้ร้องเพลงของบ๊อบมาเล่แต่ว่าจะทำเป็นเวอร์ชั่นของฟูจีที่มีจังหวะขึ้นมาหน่อย ผมก็เลยเลือกเพลง No Woman No Cry
I remember when we used to sit in the comfort.
เขามาแบบเงียบอะแต่ว่าเหมือนมาแล้วก็เอามีดมาแบบซึบ <laughs> ในประโยคแรกแล้วทำให้มีขนลุกค่ะ
Everything's gonna be alright.
รันไปวนไป
Everything's gonna be alright.
โอเค
Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
โอเค ได้แล้ว
โอ้ยผมเสียงดังสู้เขาไม่ได้เลยอะ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่มั่นใจอย่างมากเลยครับ เหมือนกับผมเป็นแบบเป็นคลื่นลูกเล็กๆอะฮะ ค่อยๆไปคือถึงฝั่งแน่นอนแต่ช้า แต่อยู่ดี พี่แอดก็เข้ามาเป็นคลื่นลูกใหญ่ตู้มเดียวเลยไงครับ อะก็กบผมหมดเลย
มีว่าช่วยได้มากคือถ้าแบบซ้อมเพลงนี้แบบเยอะเยอะเยอะเลยอะค่ะ
ครับ
ฮะแล้วพอคุ้นกับเนื้อแล้วเดี๋ยวมีเชื่อว่าเขา ad-lib ได้แบบ
ครับ
improvise อะไรได้ค่อนข้างเยอะเพราะดูจากที่เทปอะนะเหมือนเขามีวิธีการของเขาอะ
ฮะ ความเป็น R&B ของคุณเนี่ยความที่คุณมีลูกเล่นอะไรไม่รู้อยู่ในเพลงเยอะแยะเต็มไปหมดที่คุณเอามาโชว์ในช่วงปลาย เอามันออกมาจากเพลงเนี้ยเพลง No Woman เนี่ยเชื่อว่าคุณทำได้แต่คุณแค่ อาจจะทำงานไม่หนักพอแค่นั้นเอง วิธีง่ายสุดคือคุณต้องทำงานให้หนักอ่ะมันไม่มีใครเก่งกว่าใครมีแต่ใครทำงานเยอะกว่าใครแค่นั้นเอง
No woman, no cry.
มาถึงโฟมมาเป็นไฟเลยมือไม้ออกท่าเธอออกความมั่นใจมาและสไตล์ที่เคยพูดไว้ว่าโฟมมีแต่โฟมยังไม่ได้ออกมาตอนที่ซ้อมเปียโนโฟมออกมาหมดเลย
ก็มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงความหมายบวก ก็เป็นการให้กำลังใจคนนะครับ ก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นแล้วก็ปลดปล่อยได้มากขึ้น
โชว์นี้มันเป็นโชว์ที่สนุกมากและมันจริง มันไม่ใช่คนที่ร้องเพลง เรเก้สองคนมาเจอกันมันไม่ใช่คนที่ร้องเพลงแนวนี้เหมือนกันมาเจอกันมันคือคนที่ร้องเพลงคนละแนวแล้วมาเจอกันในเพลงนี้ได้อย่างลงตัวที่สุด
โอกาสในการ battle รอบนี้นะครับมันก็สำคัญกับผมและก็สำคัญกับน้องโฟมเขาด้วยนะครับไม่อยากให้คิดว่าแข่งกันนะครับก็อยากให้คิดว่าเราแบบทำโชว์ให้มันสนุกครับ
ผมก็อยากจะทำให้มันสนุกนะถึงแม้ว่าเพลงนี้มันจะเป็นเพลงให้กำลังใจผมก็จะเป็นการให้กำลังใจที่ จะทำให้มันสนุกอะครับ
เป็นกำลังใจให้พี่ทั้งสองคนครับ
การแข่งขันจากทีมโค้ชสิงโตใครจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ระหว่างหนุ่มนครสวรรค์ผู้คลั่งไคล้ในเสียงดนตรีคุณโฟม จะมา battle กับหนุ่มใต้ที่มาพร้อมกับพลังเสียงกระแทกอารมณ์คุณแอด เริ่ม battle
Said I remember when we used to sit in the government yard in Trenchtown. Over the hypocrites as they mingle with the good people we meet. Hey! Good friends we have, oh, good friends we've lost along the way. In this bright future, you can't forget your past. So dry your tears, I say. And no woman, no cry. No woman, no cry. Hey, little darling, don't shed no tears. Said no woman, no woman, no cry. Everything is gonna be alright. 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 Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. No woman, no cry. No, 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 no. No woman, no cry. Good friends we have, oh, good friends we've lost along the way. Way.
In this great future, you can't forget your past. So dry your tears, I say. And no woman, no cry. No woman, no cry. Little darling, don't shed no tears. No woman, no cry. Everyone say
Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
Everything gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Woman, no cry.
สมกับเป็นลูกทีมของโค้ชสิงโตจริง ๆ เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโค้ชก้อง ชมโชว์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เป็นโชว์สนุกเหนือความคาดหมายนะครับ คุณโฟมนะครับ โอ้โหคุณเต้นได้สนุกมาก มีท่าลงไปคุกเข่ายิงธนูด้วย อันนี้ผมชอบมากเลย อันนี้เท่มากนะครับ ส่วนคุณแอดก็ ในช่วงที่เป็นเสียงสูงที่คุณต้อง ad-lib เสียงสูงสูงมากๆ ก็ทำได้ดีมากเลยนะครับ ขึ้นไปปี๊ดแตะตรงนั้นได้เลย ก็ลีลาอาการของทั้งคู่นี่สนุกเหมาะกับเพลงนี้มากครับ ก็ ดีมากเลยนะครับ ที่เลือกเพลงนี้มาให้ร้องกันนะครับ คุณสิงโต
ครับพี่
สนุกมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณโค้ชก้องค่ะ โค้ชโจยบอยล่ะคะ
จริง ๆ แล้วเพลงนี้นี่คือเป็นเพลงที่ถ้าตีความหมายจริง ๆ คือ no woman no cry มันไม่ได้แปลว่าไม่มีผู้หญิง ไม่ต้องร้องไห้อะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นภาษาแบบถ้าเป็นจาเมกาเขาจะเรียกว่าสำเนียงเป็น patois คือเป็น broken English เวลาเขาพูดเนี่ยคำว่า no woman no cry คือน้อง อย่าร้องไห้เลย เนื้อเพลงค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนกับให้กำลังใจปลอบใจกัน ซึ่ง สองคนก็ทำมาในออกแบบในสไตล์ของตัวเอง คุณโฟมก็ไปแบบคึกคักเลย ดนตรีพาไปนะครับผม ส่วนคุณแอดก็จะ มีความรู้สึกความเจ็บปวด กับเนื้อเพลงเนื้อหาอะไรอย่างนี้ด้วย ฉะนั้นอันนี้ต้องปล่อยให้โค้ชแล้วนะฮะ โค้ชก็จะเป็นคนเลือกว่า ใครที่น่าสนใจ นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณโค้ชโจยบอยค่ะ
ขอบคุณครับ
โค้ชสิงโตล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลงานของลูกทีม
พี่โฟมเป็นคนที่มีสไตล์ ในตัวเองสูงมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องสไตล์การร้องเล่นกีตาร์ กระทั่งสไตล์การเต้นพี่ก็ยังเอามาได้ อันนี้ผมนับถือพี่จริงๆแล้วก็ทำมันออกมาได้ดีมากเป็นสไตล์ของตัวเอง พี่แอด เหมือนเขาร้องเพลงนี้ทุกวันแล้วเขาก็ไปแตะความหมายของเพลงได้ดีด้วย
ใช่ ใช่ แต่อยากจะถามก่อนอื่นเลย มึงบังคับพี่แอดมาเปล่าวะ ดูเหมือนไม่อยากจะมาไงไม่รู้ดูน่าเศร้าๆเหมือนมีใครปืนจี้ให้ขึ้นมาร้องเพลงอ่ะ
ก็สงสัยเหมือนกันผมก็ถามพี่แอดเหมือนกันว่าอยากกลับบ้านเลยไหม
ดูไม่ค่อยล่าเริงกับการร้องเพลงไง
เราจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายไงผมก็ไม่รู้คือทั้งสองคนดี ดีเท่ากันดีในแบบของตัวเองเท่ากันทีเนี้ย คือผมก็ลำบากใจที่ผมต้องเลือกไงก็เลยถามว่าถ้าพี่ลำบากใจก็กลับไปก่อนเลยก็ได้
ไม่ลำบากใจ บอกเลยค่ะว่าไม่ลำบากใจ
ไม่ใช่ กูแซวเล่น
เราจะได้สบายใจอันนี้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
เขาเครียดเฉยๆเขาตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นไหมพี่
ครับ
ตามนั้นอ่ะตามนั้น
ก็ ทั้งสองคนทำออกมาได้ดีมากผมพอใจมากแล้วก็มีความสุขมากที่ได้ฟังเพลง No Woman No Cry ในเวอร์ชั่นพี่โฟมแล้วก็พี่แอดขอบคุณมากๆที่ทำโชว์นี้ออกมาได้ประทับใจผมชอบมากครับ
ค่ะ ถึงเวลาที่โค้ชสิงโตจะต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
คนที่ผมจะเลือกไปต่อในรอบน็อกเอาท์ ผมขอเลือก พี่แอดครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแอดด้วยนะคะได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดพี่ ลุ้นตัวเก่งเลยไง
ช็อกเลย
ตอนนี้อยากจะพูดอะไรกับโค้ชสิงโตบ้างคะ
ก็ขอบคุณพี่สิงโตมากนะครับที่เลือก หันมาหาผมขอบคุณรายการด้วยครับมันมีค่าสำหรับผมมาก ผมเพิ่งร้องเพลง Two Key ตอนอายุ 18 นะครับแล้วแต่ว่าวันนี้ผมมายืนบน stage ของ The Voice มันมีค่ามากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะวันนี้คุณโฟมทำได้ดีมากๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าหยุดอย่าหยุดอันนี้เป็นแค่เกมอันนี้เป็นแค่เกมอย่าหยุดสู้ต่อไปฝึกต่อไป
ช่วงหน้าอีก2คู่สุดท้ายที่ไม่มีโค้ชคนไหนเหลือสิทธิ์ในการ steal แล้ว สักครู่